ฝึบ
หลังจากที่กินอาหารเช้า
ครับ
อาบน้ำนะครับผมเพื่อที่จะมากินข้าว
เตรียมตัว มากินข้าวอีกแล้ว
อีกแล้ว
คือกูกินข้าวแล้วกลับไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวมากินข้าว
มากินข้าว <laughs> เอาก็แต่ละ culture เนี่ยสนุกตรงนี้แหละ
ครับ
ไปทุกที่มันไม่สามารถมีอะไรที่เราจะควบคุมได้ดั่งใจอยู่แล้ว แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าที่นี่เขาทำแบบไหน
อืม
อะไรยังไง แต่ตอนนี้ครับบังบีฟเพื่อนของเราเนี่ยพามาร้าน AJ Arabic Food เขาบอกว่าข้าวหมกดีมาก เพราะฉะนั้นผมว่าเราลงไปเลยดีกว่าพี่
มันบอกว่าโนหนึ่ง
โนหนึ่งของที่นี่นะครับ
ครับ
ไปครับไปให้ไว
Open Time 10 โมงถึง2 ทุ่ม ใช่ นี่ไง
นี่รู้ซีนจัดรู้ซีนจัด
ออกรายการบ่อยหลังๆที่รายการทีวีมาหาเขา
เมื่อกี้แปลว่าอะไรนะพี่
يلا حبيبي حبيبي ที่รักมา
นี่ที่รักมา
มา มาเข้ามา
ที่รักมา
อ่า
ปิดไป 1 ชั่วโมง AJ Arabic Food
อัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุม
พี่ มึงนน
มึงไม่ใช่มึงอยู่นนท์มึงอยู่นนท์
มึงกันนนทบุรี
นี่เจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
สลามอะลัยกุม
ฝากด้วยครับคนไทยหรือเปล่าพี่
คนไทย
ลูกครึ่ง
โตที่นู่นไปใช้ชีวิตที่นู่น
ที่นู่นนี่หมายถึง
ที่ซาอุดิอาระเบียเขาเป็นคนไทย
อ่า
แล้วก็ไปเกิดแล้วก็ไปโตที่นู่นคือเขาไม่สามารถพูดไทยได้พูดอาหรับได้พูดมาลายูได้
อ๋อ
แต่
อ่า
ฟังรู้เรื่องไหม
ไทย ฟังภาษาไทยไม่หรอมันไงอะไรก็ไม่ได้
อ๋อโอเคไหม
กะไม่หรอภาษาเจีย กะก็ไม่ได้ไม่หรอภาษาเจีย
แสดงว่าเป็นซาอุอย่างเต็มที่ซาอุดี
ลูกเขาก็ยังไม่ได้ ถ้าในมุมของพวกเราเราเรียกเขาว่าคนอาหรับ
อาหรับ
อาหรับอ๋อ
เนี่ยดูกันนี่ปั๊บผม
อ๋อ
อายุ16พูดภาษาไทยไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เพราะเพิ่งย้ายกลับมาเมื่อประมาณปีก็ได้เหรอ ประมาณ3 ปี
เท่ากับร้านนี้เปิด3 ปีถูกไหม
กระดานนี่ก็ได้ ดู2 ปี
ดู 2 ปี
2 ปี
กลับมาปีแรกไม่ได้ทำอะไร
แล้วที่นู่นนี่เขาคือเขาเปิดร้านอาหาร
เปิดร้านอาหารเหมือนกัน
เปิดร้านอาหารด้วย
ฉะนั้นผมก็เลยจำเป็นจะต้องพาพวกคุณมาร้านนี้
ต้องมาร้านนี้เท่านั้น นี่คือการกินข้าวหมกที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง
แล้วผมบอกอย่างนี้เลยเวลาใครจะมาร้านนี้นะต้องกำชับเลยว่าที่นี่อาหารอร่อยแบบอาหรับแต่ service ก็อาหรับเหมือนกัน
service อาหรับคือ
สวิตอ่ะขยายความหน่อย
มันช้านิดนึงเพราะว่าเขาทำทุกอย่าง
เขาทำกันเอง
เขาเป็น Family Business เขาจะทำทุกอย่างให้มันอร่อยซึ่งมันต้องใช้เวลา ในการปรุง
เพราะว่าถ้าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า commercial เต็มตัวเนี่ยมันจะมีรูปแบบอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าโดยบริหารงานแบบ
ใช่
Family เนี่ยจะค่อยๆไป
ใช่
เราจะได้เรียนรู้อาหารอาหรับแท้ๆผ่านรอบนี้แล้วเดี๋ยวคุณเล่าให้ฟังหน่อยว่าแต่ละอย่างมันมาประมาณไหน
ใช่ ได้ โอเค
เขาจัดการเลย
แต่ไอ้กับอะไรนี่
Thank you
nasi
Thank you
Thank you
nasi มันก็แบบ
ต้องภาษาอังกฤษด้วย
โอเค
ไอ้เย่
เขาเตรียมมาหมดแล้ว
อ๋อเตรียมหมดแล้วโอ้ก็สบาย
เพราะว่าเขากลัวช้า
อ๋อ
โอเคไปนั่ง
เดี๋ยว
ไปนั่งรอ
ถ้างั้นผมถาม อันนี้คืออะไรครับนี่
อันนี้ อันนี้เป็นบทสวดในคัมภีร์กุรอาน
บทหนึ่ง
บทหนึ่งเป็นบัญญัติเป็นบัญญัติหนึ่ง
หนึ่งท่อนหรือว่าทั้งบท บัญญัติ
บทหนึ่งอันนี้บทหนึ่ง
เท่ากับอันนี้คือตัวอักษร
ใช่แล้วเขามาเขียน
โอเค
อ่า
ให้เป็นรูปเหมือนบางอย่างจริงๆแม่งถ้าเป็นคนไทยอ่ะเราเข้าใจว่าสิ่งนี้คืออักขระที่เอามาต่อกันอ่ะเหมือนกันแต่
อ่า อ่า
แต่ความหมายเดียวกันความหมาย
ว่าอันนี้คือเป็นบทเลย
ความหมาย
คืออักขระ
คือ
เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าผมคุณเชื่อเอาบทสวดอ่ะมาเขียน
มาเขียนให้เป็น
เรียงกันให้เป็นรูปเหมือนที่เราเห็นจิตรกรรมฝาผนังอ่ะ
เรียง
อืม
แล้วมีบทสวดเป็นรูปบาง
ใช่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 
ใช่
อย่างแต่ว่าที่เนี้ยหรือว่าที่บางเคยบอกว่าเราจะไม่เขียนเป็นรูปร่าง
ใช่
แบบนั้นแต่ต้องมีแค่เป็นตัวหนังสือเท่านั้นอันนี้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือบทหนึ่ง ที่ปกติมันจะมีสี่บรรทัด แต่เขียนยังไงให้มันย่อมันเหลือบรรทัดเดียว
แล้วสวย
แล้วสวยใช่
คุณอ่านแล้วแปลให้ฟังได้ไหมว่ามันคือ
โอ้โห
เฮียแล้ว
<laughs> เขินนะเนี่ยเขินนะเนี่ย
อ๋อ กุลอาอูซุ
ช่างมันเถอะ
ตอนนี้ครับไอ้เครื่องเทศพวกนี้ใช้แบบเดียวกับอินเดียป่ะ
มีบางอย่างที่ใช้
และไม่ใช้
แต่ว่ากลิ่นอายของมันจะน้อยกว่าอินเดีย
อ่า
โอเค
บางว่ะ
ปกติถ้าเรากินอินเดียเนี่ยมันจะมีกลิ่นเวลาเราเรอเนี่ยขึ้น
บางอย่าง ขึ้นเลย
แต่อันนี้กลิ่นเหมือนกับไอ้อะไรยาดมเขียว
อ่า
ถ้าเรากินบริยานี่เวลาเรอมาทีเหมือน
เนี่ยมันคือกลิ่นนี้ถูกป่ะเนี่ยที่เราได้กลิ่นอยู่เนี่ย
แต่มันอ่อนกว่า
เพราะฉะนั้นสมมติเรากินอาหารอินเดียเนี่ยเวลาเราเหงื่อออกเนี่ยโหแม่งออกมาตามเหื่อ
มันจะมี แต่
ออกมาตามเหื่อ
อันนี้มันไม่ได้หนักขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นครับผมรอเท่านั้นไป
ใช่ อันนี้มันคือน้ำแดงชงปกติป่ะ
ไม่ใช่มันเป็นน้ำตาลโตนด
แต่ตอนนั้นเห็นน้ำตาลโตนดอะที่เขาใช้กันอะเยอะ
อันนี้อันหนึ่งที่พิเศษชูเบียลอาบัตอาบัตอะไรวะ
แปลว่าอะไร
ไม่รู้
อ๋อนี่ใบประกาศนี่เขาได้ไอ้นี่เว้ยได้เข้าร่วมการแข่งขันอาหารในเดือนถือศีลอดได้
แข่งทำอาหาร
หนึ่งเมนู
หนึ่งเมนู
แข่งขันตอนนี้เราต้องบอกก่อนว่ามานั่งปุ๊บแล้วเราถ่ายสองรอบตอนนี้อาหารยังไม่มาเลย
แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาทำไปแล้ว
ตอนเรามานั่งปุ๊บอันนี้เขาบอกมันจะช้าเราคิดใจเฮ้ยได้ประมาณนึงแหละ
มันจะช้าหน่อยผมรอมาเยอะแล้ว
โอ้ยผมรอนั่งรอ
ครึ่งวันแล้วไม่ได้กิน
สบาย
ผมรอมาหมดแล้ว
พอมาที่นี่ปุ๊บเมื่อกี้เชฟเขาบอกว่าเอ้ยเตรียมไว้หมดแล้วคิดในใจคงแบบนิดๆหน่อยๆนะถ้าในระยะเวลาอย่างนี้นะคนไทยจะพูดเลยบอกว่าคุณอ่ะยังไม่ได้ทำอะไร
สบายไป ต้องมีคำนี้ด้วยนะเลย
มึงเพิ่งไปล่าไก่หรือไง
มึงยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า culture ของที่นู่นเนี่ยจะช้าอย่างนี้เป็นปกติ
ใช่
เดี๋ยวเราดูครับว่าเราใช้เวลากี่นาทีกับ service อาหรับนะครับ เดี๋ยวเราลองดูให้มันสนุกสนุกดีสนุกดี
ตอนนี้รอมา40ละ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่ก็ไปดิ
Ni telur shakshuka.
ชักชูกันฟังเสียงกะลิกิกะลิกิกะลิ
ไก่ชักชูกา
ไก่ชักชัว
Shakshuka,
ชักชุกะ
yeah.
แสดงว่ามีอะไร
ไข่ชักชูก้า
ไข่ชักชุกะ
ถ้าคนไทยเรียกชักชูก้า
เมื่อกี้คือมีภาษาไทยปนด้วยใช่ไหม
ไข่
ใช่ใช่ไข่
เขาพยายามพูดให้เราเข้าใจ
อธิบายว่า
ไข่ชักชุกะ
ไข่
ว่ามันเป็นไข่
คือไข่แล้วก็
เอาไปผัดกับ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศหอม
โอเค
อ่า
ไข่เจียวอาหรับเราก็ไม่เหมือน
อันนี้ก็ไปดิ
นี่ hummus.
ฮัมมุส
ฮัมมุสฮัมมุส
ฮัมมูสอันนี้คืออะไรวะ
ฮัมมุส
Sumac.
ซุมะ
ส้มแบบ
สุมัก
Sumac.
อันเป็นเครื่องเทศเครื่องเทศ
แต่นี่คือแป้งน้ำ
อ่า
นี่
บาง
คนละแป้งไม่เหมือนอ่ะ
เหมือนกัน
โอเค
แต่เขาให้มาเยอะ
อันนี้โรตี
อ่าโอ้โหสามแป้งแล้ว
อันนี้จะไม่เหมือน อันนี้เทม
นี่โรตีเต็ม
เทม
ธรรมดา
โรตีธรรมดา
โรตีธรรมดา
นี่ ชีส
ชีสโอเค
ชีสนานชีสอันนี้
อ๋อนี่นั่น
อาหรับฮะ
โรตีเหรอ
โรตี อาหรับ
อืม
อันนี้เทม
เทมชีส
เป็นขนมปังเหมือนกันแต่ว่าชนิดเทม
อ่า
อ๋อ
texture มันจะไม่เหมือนกัน
มันจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนนะ
ใช่
คล้ายๆเรากินถ้าเรางงอ่ะให้เราคิดว่าฝรั่งคงมาเห็นข้าวสาลีข้าว
เฮ้ยนี่คือ
ข้าวเจ้า
นี่ ตับ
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 كبدة
ตับตับ
คิด
กินอ่ะคล้ายๆไข่เต่า
นี่
เฮ้ยไข่ชีส
ไก่ ตุรกีชีส
กับว่า
อ๋อ
ไก่ตุรกีชีส
ไต
ไข่ตุร
ไก่
ไข่
ไก่ตุร
ตุรกี
ไข่ตุรกี
อันนี้ก็ตลก
ไข่
ไข่
เอ็ดอ่ะเอ็ดเลยไข่
ไข่ตุรกีชีสตุรกี
ไข่
ตุรกี
ชีส
ชีส
กระทะร้อน
طاجن
ปานะ
طاجن معمول.
ตาจึง
ตาเจม
ชื่อเมนู
โอเค
ไก่มุกัลกัล
มึงกันเลยกัน
อะไรนะ
ไก่บูกัลกาบู
ไก่
ไก่บูกาลิกา
กัลกา
มุกัลกัล
บูกัลกัล
ชิคเก้นบูกาลิกา
Chicken.
แม่ไอที่ชวนมาเนี่ยยังไม่มา
ยังไม่มี คือเอาตรงๆนะอันเนี้ยไม่ได้กิน แต่ที่จะกินอ่ะข้าวหมก
ข้าวหมก
ยังไม่มา
ยังไม่มายังไม่มีด้วยไม่ใช่เดินออกมาข้าวหมกหมด
แบบอินเดีย
รับเทมชีสไหมครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้ว
ถ้าเป็นอาหรับผมดูในคลิปต้องมาเป็นถาด
นี่เดี๋ยวตั้งอะไรกัน
โอเคโอเค
เล็งให้ดีฮะเล็งให้ดีฮะนี่คือข้าวหมก
โอ้โหดูควัน
Ini kamu kabsa.
ครับสั
อาหรับกับสากับสา
กับส
Nah.
โอ้แบบ
ครับสั
โอ
โอ้
้
โห
ใส่อันนี้มาเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมใช่ไหม
ใช่
ลมควันลมควัน
ลมควัน
โอ้บาลักกะ นี่แหละเหมือนดูในคลิปเลยเว้ย
ทำปก
โอเคโอเค
มาร์อีฟอันนี้มาร์อีฟ
มาอีก
มาอีฟ
เอาละนี่คือข้าวหมก
ที่ชวนมาที่โฆษณาอยู่2 วัน
แต่เปิดมาสะใจมาก
ไอซูเบีย
ไนซูเบีย
ขอขั้นแป๊บนึง
น้ำซูเบีย
น้ำซุ
น้ำซูเบีย
ซูเบีย
ซูเบียหรือรูทเบียร์ไหมไม่ใช่
ถ้า
ครับนี่ลูกน้ำตาลโตนดของอาหรับ
แล้วทำไมถึงมีสีแดง
อ่า
งานเมโก
ไม่ก็จะจากน้ำ
อ๋อใส่สี
ใส่สี เพราะไม่งั้นมันจะไม่สวยมันจะเทา
Buat cap kecap sini ya, buat cap roti gana. 24 jam boleh dimasak mana mana.
ๆอ่า
24 ชั่วโมงกว่าจะได้แบบนี้
อันนี้เหรอ
มันไม่ใช่สีผสมอาหารเหมือนบ้านเรา
โอเค
เขาบอกว่าเป็นสีที่ผสมกับแป้งแล้วก็ไปบดแล้วยิ่งปล่อยนานๆอ่ะข้างล่างจะข้น
Aku ya tengok.
อ่า
ถ้างั้นเรารีบชิมก่อนที่มันจะข้น
ผมด้วยผมด้วย
ถ้าข้นแล้วมันจะไม่
มันจะเข้มเหรอหรือว่าไม่รู้
หรือว่าเราต้องเขย่าข้างล่างขึ้นมาด้วย มันฉีกไปอีก
<laughs>
เอางี้นะ เหมือนคุณกินน้ำแดงเฮลูบอยที่มีความเปรี้ยวของน้ำกระเจี๊ยบเข้าไปนิดนึงแต่ก็มีกลิ่นเครื่องเทศอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในน้ำ
เหมือนมีเครื่องเทศ
ไม่รู้ใช่เครื่องเทศป่ะนะแต่ว่ามันเป็นกลิ่น herb สมุนไพรของเขาอะ
ผมว่ากลิ่นน้ำตาลเว้ยน้ำตาลที่เขาอาจจะเคี่ยวมา
น้ำตาล มันเป็นน้ำตาลโตนดที่เคี่ยวใส่แล้วก็ใส่สีแดงที่มาจากแป้ง
เคี่ยว อ่า
ผมว่ากลิ่นเปรี้ยวเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากแป้งแล้วก็
เพราะแป้งในแป้งมันมียีสต์มีอะไรพวกนี้ถูกป่ะ
ใช่
โอเคนี่คือน้ำแดงอีกหนึ่งน้ำแดงที่แปลกมาก
แต่ผมชอบนะอร่อย
ไอ้นี่น้ำอะไรนะที่เขาไว้ทานเนี่ย
อุทัยทิพย์
น้ำอุทัยทิพย์
อุทัยทิพย์
ผู้ใดที่มีกลิ่นเปรี้ยว
อุทัยทิพย์ ใช่อุทัยทิพย์ที่มีกลิ่นเปรี้ยวแล้วก็คล้ายๆน้ำเฮลลูบอย
เขางงแล้วอุทัยทิพย์คืออะไร
Negeri Arab ni punya puasa dia.
ที่อาหรับเขาเอาไว้ดื่มเฉพาะช่วงถือศีลอด
อ๋อโอเค
อันนี้อ๋อเพราะฉะนั้นนี่คือ special แล้วก็
รอมฎอน
เขาบอกว่าตามความเข้าใจผมนะนี่เป็นน้ำที่คุณจะไม่ได้กินโดยปกติ
special drink
ใช่ ใช่ใช่แล้วครับ
อ่ะ
มา ถ้าตามอาหรับ
ถ้าตามอาหรับเราจะใช้มือแต่ถ้าคนไทย
เราจะต้องกินกับมือ ใช้ช้อน
กินมือก็ได้
<laughs> ขอช้อนที่ไหน
เพราะว่าพอเราเห็นช้อนปุ๊บทำไมไม่ใช้ช้อน
ช้อนก็มีนะ
เพราะฉะนั้นก็ได้
เฮ้ยนี่คือปลากระพงเปล่าแบบ
ช้อนดีกว่า ใช่ครับ
ผมจำหน้าตามันได้
ยังไงดีฮะ
ความสำคัญคือตัวข้าว
ความสำคัญคือตัวข้าวนะ
บางตักข้าวมาช้อนหนึ่งเลยแล้วชิม
อืม
ให้มีกลิ่นไอ้นี่ด้วยก็ได้
ถั่วๆเนี่ยนะอันนี้นะฮะข้าวเรียงเม็ดสวยเชียร์
ข้าวรัสบาตีเขาเรียกข้าวอะไรนะ
บาสมาติหรอ
Yeah
เอามาทำเป็นกับซะ
บัสมาตี กับซะ
เอาอย่างงี้กลิ่นอะเราเหมือนจะคุ้นเว้ยแต่พอดมไปเรื่อยใช่ป่ะปลายของกลิ่นมันอะไปปลายเลยนะนี่แม่งโคตรแท้โคตรแบบแท้ๆขอชิมครับ แม่งอร่อยหนึ่งแต่ว่าแม่งฉีกจากทุกข้าวที่เราเคยกินอะ
อ่า
เฮ้ยพี่ texture ของข้าวอะมันไม่ใช่ที่เราเคยกินเลยเว้ย
ไม่ใช่เลยนะแล้วเมื่อเช้ากูเพิ่งกินข้าวหมกมาด้วย
ใช่เปียก
ไม่ใช่เฮ้ยไอ้ texture ข้าวแม่งไม่ใช่เลยเว้ยแม่งนุ่มและเหมือนจะเหนียวเล็กเหนียวนุ่มอ่ะข้าวเขาแบบ
หอม ไม่ได้หอมแพงเหมือนนั้นหอมนัวๆ
มัน ใช่ครับ
ขึ้นถ้าบริยานี่นี่มันจะหอมกระแทกอันนี้มันค่อยๆขึ้น
ไอ้เนี่ยแม่งนั่งนัวในปากนะนี่แค่กินข้าวอย่างเดียวนะเฮ้ยเรื่องดีสัสอะเฮ้ยดีอันนี้ดีโอ้ยใจชื้นแล้ว
อันนี้ได้แล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ได้ ชื่นใจแล้วแล้วพริกคือ
เอาไว้ตัดเลี่ยนแก้เลี่ยนพริกปกติอะไรกินไว้แก้เลี่ยน
อ่า
ลองหน่อยสิ
ข้าวแบบเนี้ยเขาหุงหรือนึ่งกับเนย
หุง
เฮ้ย
You lying,
เขาบอกว่าหม้อเขาก็จะเป็นหม้ออีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้มีขายที่นี่
อ่
ต้อง
การหุงมันก็
า
ที่นู่นเท่านั้น
อ่า
มันถึงจะ support กับข้าวแบบเนี้ย
ใช่
คุณต้องลองข้าวอ่ะโหดมาก
แม่ทางพวกผม
แต่มันใช่เลยอ่ะ
ใช่ไหม
มันใช่เลย
คืออันเนี้ยมันเหมือนอีกความรู้สึกที่เราอ่ะไม่เคยกินแบบเนี้ย
ผมรู้สึกว่าอะไรว่าข้าวยิ่งกินยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย
แม่งยิ่งอร่อย
ความรู้สึกเดียวกันนะมาบัง
ใช่มันค่อยๆแตก ความหอมเริ่มออก ความหอมเริ่มออก
อืม
อืม
นี่เราไม่แตะเนื้อสัตว์เลยนะตอนเนี้ย
ยังไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกับเลยแค่ตัวข้าวมัน
ไม่เลยนะ
ต้องกินแล้วตัดเลี่ยนด้วยนี่
เนี่ยดูแล้วอยู่เลยตามสไตล์คนไทย
ยิ่งใช่เลย ยิ่งใช่เลย
ยิ่งเคี้ยวพริกยิ่งใช่เข้าไปอีก
อือหือ
แล้ววิ
โนหนึ่งว่ะโนหนึ่ง
ธีการทอดไก่ก็เหมือนจากคนละแบบกับเรานะเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบที่เรากินแบบไก่ทอดเนี่ยคล้ายๆจะเป็นนี่แล้วขาหมูเยอรมันน่ะทอดในรูปแบบนั้นน่ะ
ใช่ มันจะเกรียมกรอบ
อืม เวลาอาหรับเขากินคือเขาจะฉีกเนื้อสัตว์ลงไปอย่างนี้แล้วคลุกหรือว่าตักใครตักมัน
ตักข้าวแล้วก็ฉีกเนื้อสัตว์วางข้าวแล้วก็ใส่
เอาอย่างงี้สมมุติถ้ากินแบบอาหรับอ่ะขอแบรนด์ลองทำให้ดูหน่อย
ก็ปกติเขาก็จะฉีก
เพราะผมเคยเห็นในเนี่ยเขาจะฉีกแล้ววางอย่างนี้ก่อน
อ่า
แล้วก็ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ครับ
ขออนุญาตใช้มือนะครับรู้เยอะ
กลัวโดนด่า
ต้องบอกว่าถ้าไปกินที่อาหรับคือคุณจะเจออย่างนี้ช้อนเนี่ยไม่อย่าเอาเข้ามา
แบบนี้ ไม่มี
ไม่มีเลย
ให้
ไอ้เหี้ยแม่งจะ
เป็นไหมเนี่ยได้เปล่า
คอมโบที่แบบ
สมมติบางฉีกอันนี้ไว้แล้วผมก็มากินต่อผมก็ฉีก
ไก่อร่อย
ได้
กินต่อได้ปกติ
คนระดับแทะแบบเนี้ยอูฐหนึ่งตัวผู้ใหญ่จะนั่งกินก่อนพอผู้ใหญ่ลุกวัยรุ่นก็จะมานั่งกินตามไม่มีความรังเกียจต่อกัน
ครับ แล้วก็จะไม่ได้สนใจได้ว่าชิ้นส่วนเนี้ยฉันอยากกินแต่เราเข้าใจว่าชิ้นส่วนเนี้ยผู้ใหญ่กินไปแล้ว
อ่า
ใช่
สมควรที่จะได้กินอันนั้น
ใช่เป็นริสกี
เพราะว่าอะไรวะไอ้พวกนี้ถามว่าผมได้ยัง หน้าตา ถึงตาผมยังครับ
มาข้าวหมกสุดยอดเฮ้ยกินได้เลยครับอาจารย์
ให้กินได้เลยกินได้เลยนะ กินได้เลยกินได้เลย
ทุกคนอันนี้
ไอ้ไข่ตุรกีผมอยากให้ชิมไอ้นี่สักหน่อยหนึ่งแชมป์อ่ะ
เปล่าๆกันนะ
เอาเปล่าก่อน
ไอ้เหี้ยเหมือนตัวแป้งพิซซ่าเลย แป้งเลย
อ้าว บางฉีกมาให้ผมหน่อยชิมนิดนึง
ข้างในเป็นชีสเหรอ
ใช่
ขออีกทีครับอาจจะไม่โดนชีสหรอกข้างในจะเป็นอย่างนี้นะ
โอเค
ชีสอย่างเงี้ย
ขออีกที
ไม่รู้สึก
<laughs>
รู้สึกว่ามันมีเค็มๆ
ใช่นี่เป็นแป้งปกติแป้งเทมเฉย
เหมือนเหตุการณ์ multiverse กูอีกแล้วนั่งง่วงอย่างเงี้ยกู
ๆบางชิมนิดเดียว
จืดกว่า
อันไหนอร่อยกว่า
อันนี้
มัน
ใช่
นัวนัว
มันคล้ายๆเรากินเบเกอรี่มากกว่า
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยเป็นโรตีนิ่มปกติ
ไม่ใช่นาน
ไม่ใช่นาน
เป็นแป้งโรตี
ถ้านานมันจะต้องแข็งนิดนึง
อ๋อ
คือโรตีไม่นานแต่เขาทำนาน
ใช่อันเนี้ยชัวร์
ไอเนี่ยไม่ได้นานหรอกพี่เขาอะนานเนี่ย อันเนี้ยจะคล้ายๆกันแต่ว่ามีบางรสชาติบางกลิ่น
มีแข็งมันมีกลิ่นของความไหม้นิดนึง
กว่ามันจะไปทางเค็มนิดนึง
แล้วก็เมนูที่
น่าจะต้องมาลองพวกเมนูที่มีเครื่องเทศ
ใช่ผมอยากจะให้ลองเมนูที่อันเนี้ยน่าจะคุ้นเคยไข่ตับอันนี้ถั่วบางเลือกเลยจะเอาไหนจิ้ม
ก็ต้องเป็นอันนี้กูว่า
เฮ้ยผมขอแบบที่ไม่มีรสชาติ
ไม่มีรสชาติใช่ไหม
มากวนเยอะหน่อย
คิดเยอะเลย
อันนี้ยากอันนี้กินยาก
คิดเยอะเลย
อันนี้กินยาก
อ่ะไม่เป็นไร
ยกมา
มาใกล้ๆนะฮะ
เยอะไหมจิ้มเยอะไหมแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบแต่ safe safe ดีกว่า
ว้ายไม่ทันแล้ว <laughs> เยอะซะด้วย
<laughs>
ไม่มีกลิ่นเหี้ยอะไรเลยวะขอลองแล้วกัน
ไม่ต้องพูดนะ ขอชิมบ้าง
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ทุกมื้ออ่ะ
อันนี้ครั้งแรกใช่ป่ะ ครั้งแรกชัวร์
แต่ว่าผมอ่ะกินไปแล้วสมองอ่ะมันมีข้อมูลกลิ่นแบบนี้อยู่
อ่า
คือไอ้นี่เรากินแยมถั่ว
แยมถั่ว
อ่า
เนยถั่วแยมถั่ว
เนยถั่ว
อันนี้นะ
อ่า
ข้างบนเนี่ยผมว่าเป็นน้ำมันมะกอก
หนึ่งชิ้นของน้ำมันมะกอกเฮ้ยทำไมน้อยอ่ะ โอ้ โห
ก
ไม่ถึงอ่ะ
ลัวกูไม่ถึงอีกแล้วอ่ะ
ใจต้องกว้างหน่อย
พอไหมพอใจไหม
เต็มเต็มนะ
<laughs> พอใจไหม
ปาบเข้าไป
จะได้เข้าถึงรสชาติ
เต็มเต็มนะ ไม่มีอะไรเยอะ
ไม่มีอะไรเยอะ
คล้ายๆถั่วเหลืองเราอะแล้วมันบด
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะมีบางกลิ่นที่แบบไม่ควรอยู่กับถั่ว
ไม่คุ้น
แทงออกมาแค่นั้นเอง
ผมกินข้าวหมกต่อเลยได้ไหม
แล้วเป็นกลิ่นที่ทุกคนกินครั้งแรกจะเอ๊ะ
ยังไงวะ
สุกหรือเปล่าวะ
ผมแบบรู้สึกว่าถ้าจิ้มแบบพวกแป้งชีสเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์อร่อยแต่ไม่จิ้มเยอะแบบเมื่อกี้
ลองเลย
ลองดูนะ
ไม่ต่าง
ไอเนี้ยกินครั้งแรกทุกคนจะเอ๊ะเสมอแต่กินครั้งที่สองครั้งที่สามพอจำรสชาติจำประสบการณ์นี้ได้ทุกคนจะติดใจนี้
เพราะ เริ่มรู้แล้ว อันนี้ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ ใช่ของแปลกเลยเนี่ยแปลกเลย
ถ้าคนกินเนยถั่วมันจะอ๋อแต่ว่าแค่มีบางกลิ่นที่เราต้องทำความรู้จักกับมันครั้งแรกแค่นั้นเอง
มันเลยไปมันเลยไป
ใช่ครับคือมันจะเลยเนยถั่วไปอีกหน่อย
ใช่ มันจะติดความแบบมีกลิ่นเปรี้ยวในจมูกนิดหน่อย
อ่า
นะครับหรือว่าไอ้ผงนี่มันมีส่วน
คำง่ายๆคือบูดหรือเปล่าวะ <laughs> แต่ไม่ได้บูดกลิ่นมันเป็นอย่างนั้นจริง
แต่ร้านนี้ทำข้าวโหดอ่ะ
ขอเมนูครับ
ๆอันนี้แนะนำ อันนี้ก็กินปกติเขากินกับนี่
เอาเลยครับ
ร้านอาหรับเนี่ยเขาจะไม่เสิร์ฟข้าวขาวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าคุณจะมีผัดไก่ผัดอะไรมา
ถ้าเราขอข้าวขาวเนี่ยเขาจะงง
ขอไปทำอะไร
อย่างน้อยจะต้องข้าวติดมันนิดนึง
อ่า
หุงแบบ
หุงเนยหุงเนยหุงเนย
อะไรสักหน่อยนึง
ลองดูซิว่าเราจะได้ คุ้นอะไรนะ
เหมือนกินพิซซ่าหน้าชีส
อันนี้ก็แกงไก่ปกติไม่ได้แบบหวือหวาเลยนะ
เดี๋ยวเราจะดูว่าเครื่องเทศแบบที่บังบอกเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกันว่ามันไม่ได้แรงเท่าอินเดีย
ไม่ได้แรง
แต่ตอนเนี้ยที่กินมาเรายังไม่รู้สึกว่าอะไรมันทำให้เราเหม็นมันนะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้ากินอาหารอินเดียมันจะมีความฉุน
คือเครื่องเทศแรงเลยอ่ะ
นี่ถ้ามองตาเปล่านั่นคือผัดพริกนะ
ผัดไก่
ไก่ใต้น้ำไหมเนี่ย
ก็แกงไก่
ไก่ใต้น้ำไหมเนี่ยนะ
ไม่ใช่บนน้ำ
อืม
คุ้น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 ถ้าอย่างนี้คุ้นแน่ถ้าอื้อเนี่ย
คุ้นคุ้น
โอ้อันนี้เราเคยกิน
คุ้นนะ
คุ้น
มันมีความเป็นผัดพริกอยู่ในนั้นอ่ะแต่ว่าก็เหมือนเดิมเราจะได้กลิ่นเครื่องเทศหรือกลิ่นอะไรบางอย่างที่เขามีให้ตลอดเวลาในทุกอาหารเขาอ่ะ อันนี้
จริงๆนี่ถ้าคุณชิมอันนี้อีกทีคุณต้องคารวะเชฟเลยนะเนี่ยเพราะอร่อย
ขอหน่อย ถูกมากเหมือนเดิมเลย
ต้องยกคารวะเชฟ นี่ฮะเชฟนั่งอยู่นี่ครับ ซูฮกอันนี้เป็นการซูฮกบอกเขาด้วยเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
Enggak boleh orang ni pujuk. Dia kata sudah.
ขอบคุณครับ
Dia kata nombor satu. Dalam nasi ni orang yang semakin tu.
เอาละ ขอตบไปนี่นิดนึงนะ อันนี้คืออะไรครับ
ผัดตับ
ผัดตับ
ผมว่าพริกแกงเดียวกันแห้งกับแบบมีน้ำคลุกอีก
หรือเปล่า
ผมว่าใช่นะ
อืม
ไม่ใช่
สบาย
อ๋อสบายนึกว่าไม่ใช่
นะครับ
เหมือนกัน
เหมือนเลยฮะ
เหมือนกันเลย
โอ้สบายนะตื่นข้าวได้
ใช่
นี่อันนี้ไม่มีอะไรสบาย
ไม่มี ไข่พันผมว่าเมนูเล็กๆยิบๆย่อยๆเนี่ยน่าจะเป็นเมนูที่เคียงๆครับ
แต่หลักๆคือ
หลักๆคือข้าวหมก
อืม
พอดี
สบาย โอ้เพลินเลยอันนี้เหมือนเรากินไข่ผัดแหนมอ่ะ
อ่า
คืออันนี้
แล้วบางบอกกูไม่เคยกินแหนม
บอกกูไม่รู้
แหนมอะไรของมึงวะ โอ้แต่ว่าอันนี้ดีแล้วแล้วไก่เขาแบบมันมีกลิ่นหอมอะไรบางอย่างด้วยนะ
ใช่
ที่ไม่ใช่ไก่ทอดแบบไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทอดอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วไม่ได้เค็ม
อืมไม่ครับ
ไม่มีรสชาติหวานเค็ม
อืมถูก
เหมือนแต่ว่ามันมีกลิ่น
หอม
มันมีกลิ่น
ใช่ครับคล้ายๆแบบกลิ่น smoke อ่ะถ้าเราเคยกินแบบไก่ที่
อ่า
smoke ไม้อ่ะไก่ในนั้นอ่ะเขาจะไม่มีหวานหรือเค็มนะ
ใช่
จะมีแค่ herb ของไม้อ่ะเออ
กลิ่นหอมอย่างเดียว
ใช่
เออถือว่า work ว่ะ
เนี่ยอันนี้คือน้ำจิ้มอะไร
ตัดเลี่ยน
ไม่คุ้น <laughs> บอกเลยว่าไม่คุ้นมากๆ ไอ้ที่ไม่ใส่ดีกว่าป่ะสำหรับผมนะ
เพราะว่าพอใส่เนี่ยมันดับกลิ่นตัวข้าว เพราะว่าตัวข้าวมันมีติดมันหน่อยๆเหมือนสลัด
เหมือนสลัดอะนะ เราไปกินกันเลยไหมทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราต้อง
โอเค ผมได้ไอ้นี่มันหมดแล้วเราจะไม่ได้กลิ่นอะไรที่เรานึกเอาไว้อะเพราะว่าถ้าคนดูตอนนี้จะนึกว่าเราจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างถูกป่ะแต่ว่าที่เนี่ยไม่ให้กลิ่นนั้นแต่ให้ความหอมที่เราคุ้นเคยกับมันด้วยบางอย่างของมันนะคือคุณจะไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหแม่งคือสิ่งแปลกใหม่มากแต่ว่ามันจะมีความพิเศษมากกว่าเดิมที่เราเคยกินไปอะส่วนพวกนี้นะคุณสบายใจได้เลย
ธรรมดา
ธรรมดาแล้วอร่อยด้วย
ใช่ ใช่เนี่ยไอ้นี้
ผมว่าเซอร์ไพรส์อ่ะอันนี้
อันนี้
คือเซอร์ไพรส์
ตัวตัดงง
ผมรู้แล้วว่าทำไมที่บางบอกว่าทุกคนจะนึกถึงเมนูนี้เพราะว่าถ้ามาที่เนี่ยแม่งคือสัญลักษณ์ของที่นี่
ใช่ใช่
ของอาหรับ
ข้าวนี้
อาหรับ อาหรับลองจากอันนี้ก็คืออันนี้
อันนี้เลย
ใช่
ผมขอกลิ้งก่อนดีกว่าไป
ยกไปเลยก็ ทุบแล้วมึงเอาข้างนี้ให้หมิง
ใช่ลำบาก
เอาส่วนนอกให้ตัวเอง
แล้วเหมือนกูรอตั้งนานแล้วกูรอส่วนที่มึงเอาไปด้วยนะ
จำรสชาติรอบที่แล้วได้ไหม
นี่อร่อยกว่า
เพราะว่ากลิ่นไอ้ควันไม้เนี่ย
ระยะไม่ได้ไกลนะกะเพราหมกปลาแม่งหอมคนละเรื่องนะ ปิดท้ายครับผมคือ
เกลี้ยงเหมือนกันนะข้าวอ่ะ
เกลี้ยงครับคือผมบอกก่อนว่ามันอร่อยมากเว้ยแต่ถ้าคนติดกลิ่นกับรสชาติข้าวหมกไทยอ่ะ
คนละเรื่อง
มันจะคนละแบบกันนะต้องยกอันนั้นออกก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอใส่อันนี้
ดาวตรงนั้นเลย
นิดนึงครับเพื่อที่จะไปกันต่อครับ
มองคร่าวๆเหมือนมะพร้าวแต่บางบอกไม่ใช่
ไม่ใช่
เหมือนโอ้โห เหมือนหลายอย่างนะ เหมือนเรากินขนมลา
อ่า
ในรูปแบบที่อยู่ใน texture แน่นๆคล้ายๆเค้ก
เออ
แล้วข้างในก็จะมีครีมชีสนม
ชีส
อยู่น้ำ
โอ้แล้วนี่เขาจะมีชาล้างปากใช่ป่ะ
โอเค อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
แต่เราควรกินแค่นี้ครับ
ผมว่าแสดงว่าหวาน
มากหวานในรูปแบบที่คนกินขนมหวานยังไม่ไหวอ่ะเอางี้เถอะ
อ่าขนาดเราชอบขนมหวานนะ เหมือนเค้ก
ใช่ครับ
อืมโห
โอ้โหเลยอ่ะ
ผู้หญิงถ้าผู้หญิงกิน love เลยล่ะรสชาตินี้มันเหมือนมีคัสตาร์ดอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
อ่าใช่
คัสตาร์ดอยู่ข้างในแล้วโรยเรามองไม่ออกว่ามันคือแป้งอะไรเพราะมันเป็น แบบเป็นเส้นๆเส้นๆ
ใช่ครับเป็นเส้นๆเส้นๆอย่างที่พี่บอกเลยสองคำพอแล้วก็เสิร์ฟมาด้วยสองอย่างนี้ครับเป็นชานะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เกวะ
อ๋อคืออะไรอ่ะ
เกวะเป็นชาอาหรับ
ลองดูได้คุณ
รสชาติน่าจะที่
อธิบายไม่ถูกเลย
เดี๋ยวผมขอ
โอ้เซอร์ไพรส์เลย
ลองชิม
โหชิมสองทียัง
เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวก่อนนะขอกินที จะบอกน้ำขิงก็ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่แม่งสไตล์น้ำขิงอาหรับ
ขิงป่ะ สองที
มันจะไปทางไหนก็ไม่ไปอ่ะ
แต่อร่อยแต่อร่อยมาก
มันจะขิงไม่ขิงจะพริกไม่พริก
ใช่
แต่มีความซ่าคล้ายๆขิงแต่ก็ไม่ใช่เหมือน
ไม่ใช่จะบอกว่าขิงเต็มปากก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะเป็นชานมที่มีความซ่าก็ไม่เชิง
ไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
แล้วกิน ไอเนี่ยตัดเลี่ยนนิดนึงตัด
โอ้ย
จริงๆอันนี้มันก็ไม่ได้เลี่ยนนะคือหรือว่าเพิ่มรสชาติเพิ่ม
มุม
texture มันไหม
มันจะออกเป็นขิงเผ็ดพริกไทย
อ๋อ
อ๋อใส่พริกไทย
ไม่ใช่เป็นพืชชนิดหนึ่ง
ที่ออกรสแบบนั้น
ที่ออกรสรวมกันเป็นอันนี้
อืม
อ๋อโอเค
แต่หมดนะเนี่ยกินหมดแก้วแล้วกูยังไม่รู้เลยกูกินอะไรเข้าไปและอันนี้คือชาปกติเหรอ
อันนี้ชาปกติแล้วก็กินอันนี้
ล้างปาก เป็นอินทผลัมที่ผมว่าน่าจะหวานเข้าไส้
ไม่เหลือ
มากมาก
หวานด้วยหมักด้วย
อินทผลัมอ่ะพลังงานเยอะขนาดมึงกิน3 เม็ดอ่ะแล้วถ้ามึงไม่มีอาหารมึงกินแค่2 เม็ด3 เม็ดอ่ะมึงสามารถอยู่บนนั้นได้โดยมึงไม่ตายแน่ๆหรืออยู่ไปได้อีก3 วัน
ใช่แต่ถ้าเรากินเยอะปุ๊บ over
โอเวอร์ครับ
ก็ตายเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
ปกติเขากัดนิดเดียวคุณล่อเป็นเม็ดเลย
เอาเหรอเขานิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียว
โอ้โหตามสันดานเราอะนะมันรวบอ่ะ
แล้วบอกว่ากินน้อยแล้วบอกว่ากินน้อยกินทีละเม็ดเขาบอกว่ากูกินทีละหน่อยแต่ผมชอบชาเนี้ยอร่อย
ใครที่มันเพลินอ่ะ โอเคนี่คืออาหารอาหรับข้าวหมกอาหรับนะครับผมถาดใหญ่ถาดยักษ์ผมอยากรู้ว่าถ้าสั่งมาอย่างเงี้ยมากันแบบสัก4-5 คนแล้วกินอันเนี้ยราคาเท่าไหร่
Set ni berapa semua? 1,500 tak apa? 1,200. Tak apa 1,000. ให้ทายเท่าไหร่
เอาแค่ข้าวหมกก่อนนะ
อ่า
ข้าวหมกอ่ะผมว่าปลา2 ตัวไก่4 ชิ้น650 ถึง 700
อ่ะทั้งโต๊ะ
ทั้งโต๊ะ
ค่าทั้งโต๊ะเนี่ยผมว่ามีสักแบบ2,000
ผมให้ถูกกว่านั้นหน่อยเพราะผมรู้สึกว่าน่าจะสัก1,500
อ่ะเท่าไหร่
1,800
1,100 บาท
ว้าย
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหกินเยอะนะนี่กี่คนอ่ะ
นี่ถูกมากถูกมากบัง
ถูกมากใช่วับเวอร์เรื่องไปอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่กล้ารับเงินเพราะคุณถ่ายเขา
ไม่เป็นไรของเรา
อย่างไรก็ตาม เขาบอกว่าปกติถ้ามีคนมาถ่ายเขาเขาจะเลี้ยง
ครึ่งหนึ่งแล้วกัน 50% นะ
แบบนี้ โอนให้เป็นทุนการศึกษาลูกเขาไม่ได้จ่ายค่าอาหาร
อ๋อทุนการศึกษาอ๋อ 20,000
เต็มเลย จ่ายค่าข้าวดีกว่า
จ่ายค่าข้าวดีกว่าเอ้ายังไงเดี๋ยวนี่เป็นอีกหนึ่งมื้อที่บังบีฟได้พามานะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบมื้อไหนเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เราไปกันต่อไปครับผมไป
แล้วแต่บางให้ ก็วันนี้
สรุปเรา
banyak ni.
ขอจ่ายเต็มนะครับ ผม
Nasi.
สุดยอดไป